สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ กับครูแอ๋มธนพรจันดวง วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องไตรยางค์และการผันอักษรค่ะ ก่อนที่เราจะได้เรียนเรื่องไตรยางค์นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนได้ฟังเพลงไตรยางค์นะคะ โดยคำร้องและทำนองนะคะ จากคุณครูแพรวนิพาเสนารักษ์นะคะ เป็นผู้ประพันธ์ไว้นะคะเราลองฟังกันดูนะคะว่าเพลงไตรยางค์จะเป็นอย่างไรนะคะ จะสนุกสนานแค่ไหน เชิญรับฟังได้เลยค่ะ
ไตรยางค์คืออักษรสามหมู่ หนูหนูควรจำให้ดี ร้องเพลงฝึกจำเร็วรีสูงต่ำกลางมีรวม 44 ตัว แยกได้อย่างไรให้ชัวร์แยกได้อย่างไรให้ชัวร์อักษรทุกตัวมีบ้านของมัน ไปดูอักษรกลาง อักษรกลางสมาชิกมีน้อยกระจาย109ตัวเพื่อนเกลอท่องจำให้ดีนะเออ ท่องจำให้ดีนะเออไก่จิกเด็กตายบนปากองเอ๋ยอีกสองตัวท่องไว้ให้เคยอีกสองตัวท่องไว้ให้เคยจะดาประตากเผยจำให้หมดเก้าตัว ไปดูอักษรสูง อักษรสูงหมู่นี้มี11วลีเด็ดช่วยหนูจำที ที่เศรษฐีฝากขวดของลือสีใส่ถุงให้ฉันท่องแล้วฝึกจำให้มัน ท่องแล้วฝึกจำให้มันเพราะ11ตัวนั้นคืออักษรสูงเอ่ย ไปดูอักษรต่ำอักษรต่ำมีมากถึง24จำไว้ให้ดีมีต่ำเดียวต่ำคู่ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัด งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกเป็นต่ำเดียว10ตัวและต่ำคู่อีก14ตัวและต่ำคู่อีก14ตัวท่องให้ชัวร์ดูพร้อมๆกันชอช้างซอโซชอเชือชอช้างซอโซชอเชือคอควายคอคนคอระฆังตีดัง ทอนางมันโทรมาตามทอผู้เฒ่าไทยถามทอทหารมาทำไม ทอทงตอบแทนทันใดมหาพอพานพอฟันพอสำเภา ตัวสุดท้ายไม่เบาพอนกฮูกบินเข้าครบ24เอ่ยอักษรสามหมู่นี้ที่ควรรู้ หนูหนูจำได้ไหมเอ่ยท่องจำให้คุ้นเคยไตรยางไทยเอ่ยจำง่ายนิดเดียว
ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงไตรยางค์ต่อไปนักเรียนจะต้องไปพบกับการผันคำหรือการผันอักษรนะคะ ขอขอบคุณการผันคำและการผันอักษรจากสื่อบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ชั้นป.4 โครงการแท็บเล็ต PC เพื่อการศึกษาไทยค่ะ
การผันคำ สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราได้รู้จักกับคำเป็นและคำตายกันไปแล้ว ในวันนี้เรามารู้จักกับการผันคำกันบ้างนะครับ แต่เอ๊ะแล้วคำเป็นและคำตายมีความเกี่ยวข้องอะไรกับการผันคำหรือเปล่า ถ้าอยากรู้ตามดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับการผันคำพี่อยากให้น้องๆรู้จักกับอักษรสามหมู่หรือไตรยางศ์กันก่อนนะครับ ซึ่งอักษรสามหมู่หรือไตรยางศ์นั้น เราสามารถแบ่งได้เป็นอักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูอักษรกลางกันก่อนนะครับ อักษรกลางนั้นมีพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ มีพยัญชนะทั้งหมด 9 ตัว คือกอไก่ จอจาน ดอชดา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง ต่อมาคืออักษรสูง พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา มีพยัญชนะทั้งหมด 11 ตัว คือขอไข่ ขอขวด ชอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอพึ่ง ฝอฝา สอสลา สอฤษี สอเสือ หอหีบ และสุดท้ายคืออักษรต่ำ พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ มีพยัญชนะทั้งหมด 24 ตัว คือคอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง สอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา และฮอนกฮูกครับ ซึ่งอักษรต่ำนั้นเราสามารถแบ่งได้อีกคือ อักษรต่ำคู่และอักษรต่ำเดี่ยวครับ อักษรต่ำคู่นั้นเป็นอักษรที่มีเสียงคู่ หรือมีเสียงที่ใกล้เคียงกับอักษรสูง มีพยัญชนะทั้งหมด 14 ตัว คือ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง สอโซ่ ชอเชอ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา พอนกฮูก เรามาดูตารางเปรียบเทียบเสียงของอักษรต่ำคู่ที่มีเสียงใกล้เคียงกับอักษรสูงพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งพยัญชนะของอักษรต่ำคือ คอควาย คอคน คอระฆัง จะคู่กับขอไข่ ขอขวด ซึ่งเป็นพยัญชนะของอักษรสูง ต่อมาคือ ชอช้าง ชอเชอ จะคู่กับชอชิง สอโซ่ จะคู่กับสอศาลา สอเสือ สอฤษี ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง คู่กับถอฐาน ถอถุง พอพาน พอสำเภา จะคู่กับผอผึ้ง ส่วนฟอฟัน จะคู่กับฝอฝา และสุดท้ายหอนกฮูกของอักษรต่ำจะคู่กับหอหีบของอักษรสูงครับ ส่วนอักษรต่ำเดี่ยวนั้นเป็นอักษรต่ำที่ไม่มีเสียงคู่กับอักษรสูง มีพยัญชนะทั้งหมด 10 ตัว คือ งองู ยอหญิง นอเณร นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬาครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆรู้ไหมครับว่าการผันคำคืออะไร เรามาดูตัวอย่างคำตอบพร้อมกันนะครับ การผันคำก็คือการออกเสียงพยางค์ที่ใช้พยัญชนะตัวเดียวกัน แต่เสียงวรรณยุกต์จะเปลี่ยนไปครับ เรามาทำความรู้จักกับการผันอักษรกลางที่เป็นคำเป็นและคำตายกันก่อนนะครับ ซึ่งเราสามารถผันได้ดังนี้ เริ่มจากคำเป็นคือคำว่า กา สามารถผันเสียงได้เป็น กา กา ก้า กา กา คำว่า กัง สามารถผันเสียงได้เป็น กัง กัง กั้ง กัง กัง คำว่า กำ สามารถผันเสียงได้เป็น กำ กำ ก้ำ กำ กำ ส่วนคำตายคือคำว่า จะ สามารถผันเสียงได้เป็น จะ จ้า ดะ คำว่า จัด สามารถผันเสียงได้เป็น จัด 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 คำว่า จาด สามารถผันเสียงได้เป็น จาด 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 ครับ ต่อมาคือการผันอักษรสูงที่เป็นคำเป็นและคำตายครับ คำเป็นคือคำว่า ขา สามารถผันเสียงได้เป็น ขา ข้า ขา คำว่า ขัง สามารถผันเสียงได้เป็น ขัง ข้าง ขัง คำว่า ไข สามารถผันเสียงได้เป็น ไข่ ไข้ ไข ส่วนคำตายคือคำว่า ขะ สามารถผันเสียงได้เป็น ขะ ค่า คำว่า ขัด สามารถผันเสียงได้เป็น ขัด คาด คำว่า ขาด สามารถผันเสียงได้เป็น ขาด คาด และสุดท้ายคือการผันอักษรต่ำที่เป็นคำเป็นและคำตายครับ คำเป็นคือคำว่าคา สามารถผันเสียงได้เป็น คา ค่า ค้า คำว่าคัน สามารถผันเสียงได้เป็น คัน ขั้น คั้น คำว่าเขา สามารถผันเสียงได้เป็น เขา เข้า เขา ส่วนคำตายแบ่งเป็นเสียงสั้นและเสียงยาว คำตายเสียงสั้นคือคำว่า คะ สามารถผันเสียงได้เป็น ขะ คะ คำว่าคึก สามารถผันเสียงได้เป็น คึก คึก คำตายเสียงยาวคือคำว่า คาก สามารถผันเสียงได้เป็น คาก คาก คำว่าแคบ สามารถผันเสียงได้เป็น แคบ แคบ ครับ เราลองมาทำกิจกรรมเพื่อเป็นการทบทวนกันก่อนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ รู้กันแล้วใช่ไหมครับ ว่าคำเป็นและคำตายมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรกับการผันวรรณยุกต์
ค่ะ นักเรียนได้ฟังเรื่องของการผันวรรณยุกต์ไปแล้วนะคะ แต่ว่าคุณครูอยากจะแนะเทคนิค เล็กๆและง่ายๆให้กับนักเรียนนะคะ ด้วย 5 นิ้วมหัศจรรย์เหมือนที่คุณครูเคยบอกในคลิปที่แล้วนะคะ ให้นักเรียนยกนิ้วของนักเรียนขึ้นมานะคะ นิ้วโป้งแทนเสียงสามัญ นิ้วชี้แทนเสียงเอก นิ้วกลางแทนเสียงโท นิ้วนางแทนเสียงตรี และนิ้วก้อยแทนเสียงจัตวานะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างของคำเป็นนะคะ ก็คืออักษรกลางคำเป็น อย่างคำว่ากาก่อนนะคะ เราก็จะลองมาผันกันเลยนะคะว่าจะได้ครบ 5 เสียงไหม เราก็จะได้กา กา ก้า กา กานะคะ ก็คือได้ครบทั้ง 5 เสียงเลยนะคะ คราวนี้คุณครูจะมาลองยกตัวอย่างคำว่าคาและคำว่าขา คำว่าคา คอควายเป็นอักษรต่ำคู่ จะผันเสียงคู่กันกับอักษรสูงก็คือขอไข่นะคะ เพราะฉะนั้น 2 ตัวนี้เรานำมาผันคู่กันได้นะคะ คุณครูจะยกตัวอย่าง นักเรียนดูตามไปนะคะ เอานิ้วของเราขึ้นมา 5 นิ้วเช่นเคยนะคะคำว่าคา คอควายเป็นอักษรต่ำ พื้นเสียงของเขาจะอยู่ที่เสียงสามัญ ส่วนคำว่าขา พื้นเสียงของเขาจะอยู่ที่เสียงจัตวา แต่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ใดๆทั้ง2ตัวเลยนะคะ ทั้งคาและขา เพราะฉะนั้นนักเรียนลองมาผันตามคุณครูดูนะคะ ว่าจะได้ครบ 5 เสียงจริงไหม เริ่มเลยนะคะ คา ขา ค่า ค้า ขา เห็นไหมคะคำว่าขาก็จะมาลงที่เสียงวรรณยุกต์ จัตวาพอดีเลยนะคะอยู่ที่นิ้วก้อยพอดีเลยส่วนคำว่าคาก็จะอยู่ที่นิ้วโป้งเราก็จะสลับกันค่ะคา อยู่ที่นิ้วโป้ง ขาเป็นขอไข่สระอาไม้เอกอยู่ที่นิ้วชี้ คาขาต่อไปคำว่าค่าคราวนี้นิ้วกลางจะมีทั้งสองตัวที่สามารถเขียนได้นะคะก็คือขอไข่สระอาไม้โท คอควายสระอาไม้เอกและคอระฆังสระอาไม้เอกอ่านออกเสียงเหมือนกันเลยค่ะคือคำว่าค่า ต่อไปคำว่าค้า เราก็จะสลับเป็นคอควายแล้วนะคะเป็นคออาคาไม้โทค้าและตัวสุดท้ายก็เป็นขาก็เขียนคออาคาเห็นไหมคะเมื่อเรานำมาผันคู่กันเราก็จะผันได้ครบ5เสียงค่ะ คราวนี้เรามาดูแบบฝึกหัดของเรากันบ้างนะคะ ค่ะแบบฝึกหัดนะคะคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในแม่บทมาตรฐานหน้า 46 ทำข้อ 2 และข้อ 3 นะคะ เรามาดูข้อ 2 ข้อ 3 ก่อนนะคะข้อ 2 ข้อ 3 เนี่ยเขาบอกว่าให้นักเรียนผันเสียงให้ครบ 5 เสียงอันนี้เป็นเสียงนะคะเมื่อเราเป็นเสียงวรรณยุกต์คุณครูบอกแล้วว่าเทคนิคง่ายๆของคุณครูก็คือให้ใช้นิ้วมหัศจรรย์ของเรานะคะเอามาผัน อย่างข้อแรกเขาให้คำว่าไก่มา นักเรียนก็จะต้องนำคำว่าไก่มาผันให้ครบ5เสียง ที่เสียงแรกก็คือเสียงสามัญนักเรียนก็จะได้คำว่าไก่ ไก่ ไก่ไก่ไก่นักเรียนผันแบบนี้นะคะและเขียนคำของนักเรียนลงไปในช่องว่างให้เรียบร้อยนะคะผันตามเสียงนะคะเสียงมันไปตรงตรงไหนให้นักเรียนเขียนตรงนั้นไม่ต้องห่วงว่าเขาใช้วรรณยุกต์อะไรนะคะ ให้ฟังที่เสียงจาก5นิ้วมหัศจรรย์ของเราแล้วเติมลงไปให้ถูกต้องตามช่องที่เขากำหนดให้นะคะ ส่วนข้อ3เขาให้ สระ มา แล้วให้คำมาให้นักเรียนไปหาคำที่มีสระแบบที่เขากำหนดมาให้แล้วบอกว่าคำนั้นเป็นรูปวรรณยุกต์อะไรและเสียงวรรณยุกต์อะไร คุณครูจะยกตัวอย่างข้อแรกให้นะคะข้อแรกเขาให้สระอูกับสระอีมาและให้คำว่าคนมาและให้คำว่าแกงมานักเรียนจะต้องไปหาว่าคนอะไรที่เป็นสระอูและสระอี ในที่นี้คุณครูให้คำว่าคนจู้จี้ จู้จี้เขียนด้วยจอจานสระอู ไม้โท จอจานสระอีไม้โท อันนี้นักเรียนสามารถไปเขียนในรูปวรรณยุกต์ได้ว่าเป็นวรรณยุกต์อะไรคะวรรณยุกต์โทแต่คราวนี้เรามาไล่เสียงดูนะคะว่าจู้จี้เป็นเสียงโทจริงไหมนะคะ จู จู จู้ ใช้นิ้วมหัศจรรย์ของเรานะคะ ลงที่นิ้วกลางแปลว่าเป็นเสียงโทนะคะ จี จี จี้ เป็นเสียงโทเช่นกัน แสดงว่าเป็นรูปโทและเสียงโทนะคะ ส่วนคำว่าแกงที่เขาให้มาจะเป็นแกงอะไรถึงจะเป็นสระอูและสระอีนะคะ เรามาดูกันนะคะ แกงชูฉี่ แกงชูฉี่นะคะ ก็คือเขียนชอชิงสระอูไม้เอกชอชิงสระอีไม้เอก แสดงว่ารูปของเราคือรูปเอกนะคะ คราวนี้เรามาลองดูว่ารูปเอกจะเสียงเอกหรือเปล่านะคะ เรามาผันอักษรกันด้วยนิ้วมหัศจรรย์ของเรานะคะ ชู ชู อยู่ที่นิ้วชี้ใช่ไหมคะ แสดงว่าเป็นเสียงเอก ชี้ ฉี่ก็อยู่ที่นิ้วชี้แสดงว่าเป็นเสียงเอกนะคะ เราก็เขียนว่ารูปเอกและเสียงเอกนะคะ ส่วนในข้อต่อๆไปให้นักเรียนทำตามวิธีการที่ครูบอกได้เลยนะคะ หาคำมาเติมแล้วมาดูว่ารูปวรรณยุกต์เป็นอะไร เสียงวรรณยุกต์ตามรูปหรือไม่นะคะ ต่อไปนะคะใน หน้า 55 นะคะ ข้อ 1 นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนดูรูปประโยคที่เขากำหนดมาให้เนี่ยว่าเขาเนี่ยเขียนมาให้แล้วมัน นักเรียนเห็นคำหนาๆใช่ไหมคะ ตัวที่เขาพิมพ์ตัวหนานะคะ ถ้าสมมุติว่า รูปที่เขาเขียนมาให้เนี่ยมันเขียนถูกแล้วสะกดถูกแล้วให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกหน้าช่องได้เลย แต่ถ้าบังเอิญว่าคำที่เขากำหนดมาให้หรือเขียนมาให้ด้วยตัวหนาเนี่ยมันเขียนผิด นักเรียนจะต้องทำยังไง นักเรียนก็จะต้องไปกากบาทผิดตรงหน้าช่องนะคะ ตรงช่องสี่เหลี่ยมที่เขาให้มา และแก้คำผิดให้คุณครูด้วยนะคะ แต่แก้คำผิดในที่นี้ไม่ต้องใช้ปากกาแดงแก้ หนูใช้ปากกาน้ำเงินหรือปากกาดำของหนูแก้มาได้เลยนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างคำว่าเสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ตที่เขาให้เรามานะคะ เสื้อเชิ้ตเนี่ยเขียนถูกหรือเปล่า เพราะเขาเขียนด้วยอะไรคะ เขียนด้วยชอช้าง สระเออ ตอเต่าและไม้โทใช่ไหมคะ เสื้อเชิ้ตเราลองมาผันดูนะคะว่าเสื้อเชิ้ตเนี่ยถ้าเป็นชอช้างมันเป็นเสียงของอักษรอะไร อักษรต่ำใช่ไหมคะ เชิ้ตสะกดด้วย ไม้โทถูกหรือยัง เชิ้ตเป็นเสียงตรี แต่จะต้องสะกดด้วยรูปวรรณยุกต์โทคำนี้ถูกต้องแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ขีดเครื่องหมายถูกตรงช่องสี่เหลี่ยม และไม่ต้องแก้อะไรให้คุณครูนะคะ ส่วนข้อ 2 น้องไปซื้อน้ำมันก๊าซคำว่าก๊าซกอไก่เป็นอักษรกลางนะคะกอไก่เป็นอักษรกลาง ถ้าเสียงไหน ก็จะใช้รูปวรรณยุกต์นั้นนะคะ เรามาลองดูนะคะว่ามันใช่ไหม กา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  ก๊าซเป็นเสียงตรี แต่อันนี้ทำไมเขียนด้วยไม้โท แสดงว่าอันนี้เขียนถูกหรือยังคะ ไม่นะคะคำนี้เขียนผิดนะคะ นักเรียนจะต้องสะกดคำว่าก๊าซเขียนด้วยไม้ตรีนะคะ เพราะฉะนั้นตรงหน้าข้อ 2 นักเรียนก็ขีดกากบาทลงไปแล้วแก้คำว่าก๊าซให้คุณครูเป็นน้ำมันก๊าซที่สะกดด้วยไม้ตรีนะคะ ส่วนข้ออื่นก็เช่นกัน นักเรียนก็จะต้องไปไล่ดูคำที่พิมพ์ด้วยตัวหนา แล้วก็มาดูว่าเขียนถูกหรือเขียนผิด ถ้าผิดก็แก้ให้คุณครูด้วยนะคะ ส่วนในหน้า 56 นะคะ อันนี้เป็นแบบทดสอบนะคะ ให้นักเรียนกากบาทลงไปในหนังสือแม่บทของนักเรียนได้เลยนะคะ ว่าข้อไหนเป็นคำเป็น ข้อไหนเป็นคำตาย ข้อไหนสะกดถูกหรือไม่ถูกนะคะ และเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ หวังว่าเด็กๆของคุณครูจะเข้าใจในแบบฝึกหัดที่ครูอธิบายนะคะ และทำงานเสร็จส่งลงไปในอัลบั้มงานวิชาภาษาไทยให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ